สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Supermarket Simulator นะครับนี่เป็นไง แล้วตอนนี้ผมก็ทำการขยายร้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นไง ใหญ่ขึ้น คอมพิวเตอร์ก็เอาไว้ตรงนี้
Music licensing reimagined.
เปลี่ยนที่ใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เปิดร้านกันต่อเลยเฮ้ย มา เดี๋ยวดูซิ อ้าวไอ้ที่ใส่ตะกร้าไว้นี่แหละ จัดไป ของมาละเติมจ้ะ เติมไปจ้ะ สวัสดีครับคุณลูกค้า
Artlist.io.
เชิญหยิบได้ตามสบายตามใจชอบเลย อย่าลืมมาเช็คบิลด้วยนะจ๊ะ ใส่ไป โอเค
Music licensing reimagined.
น้ำดื่ม เติมเข้าไป งาม โอเค รอไปก่อนคุณลูกค้าเลือกไปก่อน เลือกไปก่อนเลือกไปเยอะๆเลย มา พร้อมละ สวัสดีจ้า
Artlist.io.
ออเดอร์แรกเลยครับผมสำหรับวันนี้ ไม่ต้องทอน โอ้ บัตรเครดิต แหลมเลย ไม่ต้องทอน5 บาท
Music licensing reimagined.
เงินทอนเนี่ย5จุด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด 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 ตึ๊ดโอเค ผมว่านะ สินค้าของเราอ่ะอาจจะราคาสูงไปหน่อย จัดโปรโมชั่นให้ ราคาตลาดเท่านี้โอเค แพงกว่านิดนึงพอ ปรับราคาให้สงสารว่ะ
Artlist.io.
หูยนี่แพง ปรับราคาหน่อยนี่ นิดหนึ่ง หูยนี่ถูกไป โหเราต้องคอยดูตลาดตลอดนะครับ จะบอกให้ เดี๋ยวนะ ขายแพงไว้นิดนึงนิดนึง
Music licensing reimagined.
สุ่มๆไป เข้าใจป่ะตามสไตล์อ่ะตามอารมณ์อ่ะ ร้านเนี้ย มาตรฐานไม่มีตามอารมณ์ล้วนๆรู้เปล่า อี ขอบคุณจ้าคนสวย บ๊ายบาย โอเคสำหรับวันนี้เราก็
Artlist.io.
ถึงเวลาปิดร้านแล้ว ปิดร้าน สิ้นสุดวัน เป็นไง กำไรหน่อๆครับผม ไปต่อกันเลยไปต่อกันเลย
Music licensing reimagined.
อัดฉีดอัดฉีด เดี๋ยวดูซิมีอะไรต้องเติมบ้าง โอเครู้เรื่อง มา นี่วันนี้ผมก็จะขายไอเทมใหม่ๆเนยถั่วแป้งมะกอกสปาเกตตี้ นี่ด้วยนี่ด้วย เอามา ซื้อ
Artlist.io.
เติม นี่ นี่ไหน ไม่รู้กันเดี๋ยวก่อน นี่อะไรเนี่ยโอ เคราคาสิ ราคาใช่ไหม ขายแพงเดิม ด้วย ไป ไป ไป
Music licensing reimagined.
โหช่องของเต็มว่ะ ไว้นี่แล้วกัน ฮึ ร้านเปิดแล้วจ้าเข้ามาเลยจ้าลูกค้า ไหนเรียกยืนเรียกแขกกันหน่อย อู้สวัสดีครับพี่อู้ยินดีต้อนรับนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่ร้านนี้ลด 20% โอ้ถูกต้องนี่เป็นไง
Artlist.io.
สูตรมันเป็นสูตรไอ้น้องนี่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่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 โอ้หยิบไปเลยพี่นี่อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ได้ ดีดีมากพี่ เลิศ บัตรเครดิต ขอบคุณครับผม เป็นไง นี่คือสูตรเข้าใจป่ะ โอ้ยนี่ แอคหล่อเลยนะพ่อหนุ่ม อ่ะ มาเลยครับคุณลูกค้ามาเลย
Music licensing reimagined.
โอเค แจ๋วแหวว โอเคสำหรับวันนี้ขอปิดร้านก่อนเลยละกัน3 ทุ่มแล้ว อัดฉีดครับอัดฉีด เป็นไงรวยรวยรวยเป็นไง ไหนดูซิ ซื้ออะไรเพิ่มดี
Artlist.io.
เอามาอย่างละหนึ่ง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  ง่ายดี ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เนี่ยอย่างละหนึ่ง มา โอเค เติมของสักหน่อยก่อน
Music licensing reimagined.
สวย เอาไป โอเค งาน ไข่ โอเค ร้อยเปิดร้านเลยมา เชิญครับคุณลูกค้าเชิญเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยจ้า
Artlist.io.
แหลม ต้องอย่างนี้สิ ขอบคุณครับ
Music licensing reimagined.
พี่จะไม่ทนกับการเป็นแคชเชียร์คนเดียว วันต่อไปพี่จะ จ้างพนักงานสวยงามเลย ได้เวลาจ้างพนักงานได้แล้ว ใช่ไหม ร้านค้าต้องมีระดับ10ต้องเลเวล10ปะโถเอ้ย โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราอัปเกรดร้านค้าสักหน่อย เอาชั้นมาเพิ่ม ลงทุนหน่อยนี่เอาเพิ่ม1
Artlist.io.
2ผมคิดไปแล้ว1 2แล้วก็ ตู้แช่แข็งเหรอเอาสักหน่อยดีไหมวะ เอาสักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวยังก่อน ตู้เย็นเล็กหนึ่ง พูดถึง ตังค์ไม่มีที่หว่าเวน เปิดร้าน รีบเลยรีบเลย ไป
Music licensing reimagined.
ไป มั่วซั่วมั่วมั่วมาทั่วทั่วทั่ว สวัสดีครับคุณลูกค้าเราก่อนจ้า โอเค เรียบร้อย อุ้ย สวยจังเลยอะคนนี้ น่ารักอ่ะ ชอบชอบชอบ สาวๆเนี่ย
Artlist.io.
สำหรับพ่อค้าหน้าหื่นๆอย่างเราก็นะ ให้ทิปหน่อย ผมให้ทิปคุณนะจ๊ะคนสวย น่ารักอ่ะ สวัสดีรูปหล่อ
Music licensing reimagined.
อุ้ยเกิน โอ้ย ไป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  กูถอนมั่วละ ไป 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 สวยงาม โอเค
Artlist.io.
ซื้อเลย เงินพอแล้ว ได้เวลาละ อัปเกรด อัปเกรด ได้เวลาอัปเกรด นี่เป็นไงวางชั้นไว้อย่างนี้ สวยงาม อีกอันหนึ่ง
Music licensing reimagined.
นี่ มันต้องอย่างนี้ อะไร คนเขาทำงานอยู่ใจเย็นดิเจ๊ แหม แพงเกินไปอีกแล้วแพงไปซื้อร้านอื่น อี แพงไปเลยไปรีบไปเลย ไปเลยไป ไปไปไหนก็ไปไปไป ไป
Artlist.io.
ไป อ่ะยังไม่ไป ยืนมองอะไรวะ ฮะ บอกให้ไปไง มันไส้ ชี้ เปิดไฟ โอเค ขอบคุณครับผม
Music licensing reimagined.
โอ้โหดูนี่เนี่ย เอาสต็อกมาเติมสักหน่อยนี่อะไรเนี่ย โอ้ตู้เย็น ตู้เย็นเดี๋ยวไว้ตรงนี้ดีกว่านี่สวยๆนี่ ตู้ไอติม นี่อ๋อ เป็นไง เฟี้ยวฟราวเฟี้ยวฟราว ร้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว คุณครับ เป็นไงโหมาไม่กี่วันก็รวยอ่ะบอกเลย
Artlist.io.
เฮ้ยเงียบจังวะ เดี๋ยวนะ สวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับเชิญเข้าไปเลยนี่เป็นไงโอ้โหนี่มันต้องเลือกอ่ะ
Music licensing reimagined.
มันต้องเรียก เข้าใจป่ะมันต้องมัดมือชก พวกลูกค้าเนี่ย เพราะเราคือนางกวักเราคือตัวเงินตัวทอง นี่เจ๊นี่ยืนอะไรเนี่ยฮะเป็นไรหลอนเหรอเมาค้างมาจากไหนฮะเจ๊เป็นไรฮะ โหของเราเริ่มน้อยนะครับของน้อยมากตอนนี้ ของขาดสต็อก
Artlist.io.
ตายหาแล้ว ลงทุนเยอะไปหน่อย ไม่มีเงิน ไหนจะค่าเช่าอีกตายหาแล้วกู สินค้าไม่มีน้อยตอนนี้เราต้องสต็อกของก็
Music licensing reimagined.
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ อี โห ของเพียบ โอเค โหลูกค้าต่อแถวเพียบเลย มา
Artlist.io.
สปรีด ไป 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 ไปเป็นไงความสปีดนะครับ ความเทพความเทพ ไป
Music licensing reimagined.
เฮ้ยเราเลเวล10แล้ว จ้างพนักงานก่อนเลย กูไม่ไหวแล้วเพื่อน จ้างมา เออ ค่อยหายเหนื่อยหน่อยแม่งโคตรเหนื่อยเลยโอ้โห เป็นไงครับทุกคน ตอนนี้ เราก็มีพนักงานแล้ว เป็นที่เรียบร้อย
Artlist.io.
ที่ ฉันขอตั้งชื่อนายว่าจอนนี่แล้วกันเฮ้ย เป็นไงจอนนี่ทำงานดีๆนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเงินเดือนให้ พอเรามีพนักงานปุ๊บชีวิตเราก็ง่ายขึ้น แล้วก็สบายขึ้น
Music licensing reimagined.
ทีนี้ก็ไม่ต้องเหนื่อยละ หลังจากนี้เราก็ต้องบริหารให้ร้านอยู่รอดและได้กำไรแล้วก็รวย เท่านั้นก็จบโอเคป่ะ เฮ้ย นี่ตอนนี้นะครับลูกค้าของเราก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมขอพักเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าโปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ จุ๊บเจี๊ยบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ